มื้อนี้ตะเว็นยังบ่ทันตก บักเด๋อก็นอนยิ้มแยะน้ำลายย้อยอยู่บนเปลใต้ถุนเฮือน ฝันว่ากำลังควบมอเตอร์ไซค์สีแดงแป๊ด รุ่นใหม่ถอดด้าม เสียงเครื่องคำรามลั่นถนนปรื้น มีสาวงาม ผมยาวสร้อยซ้อนท้ายอยู่ เอียงหัวถามเบาๆว่า พี่เด๋อพี่เด๋อสิพาไปไส บักเด๋อหัวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆตอบไปแบบเสียงหนอว่า พาไปเฮ็ดทะเบียนคู่เลยบักใจ คนทั้งหมู่บ้านแห่มาเบิ่งมอเตอร์ไซค์คันงามของบักเด๋อ บักเด๋อก็ยืนคุยโม้กับชาวบ้านอย่างภาคภูมิใจ จู่ๆเจ้าตูบหน้าบ้านก็เห่าโฮ่ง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  บักเด๋อแฮะสะดุ้งตื่นน้ำลายติดขอบปากอยู่ ลุกขึ้นมานั่ง ยังบ่ทันได้ตั้งสติ ก็ได้ยินเสียงแม่ตะโกนจากครัว บักเด๋อลุกไปซื้อพริกให้แม่แหน่เดี๋ยวแกงบ่ทัน บักเด๋อถอนใจยาวๆแล้วเดินไปคร่อมบักมอเตอร์ไซค์คู่ใจคันเก่ากับขี่ไปตลาดแบบเซาๆแต่ใจยังฝันอยู่ ไปฮอดตลาด บักเด๋อก็ย่างเข้าไปแบบมั่นใจเต็มร้อย เห็นสาวงามคนหนึ่งยืนเลือกซื้อลูกชิ้นอยู่ บักเด๋อปรี่เข้าไปทักแบบเท่ๆว่า ลูกชิ้นนั่นมันยังบ่เด็ด แต่คนเลือกนี่เด็ดแท้เด้อ สาวน่ะหันมามองหน้า แล้วตะโกนใส่ เด็ดบักปอบ อย่าว่ามั่ว ผัวข้อยอยู่ข้างหลัง บักเด๋อก็สะดุ้งยิ้มแห้งๆ หันไปเบิ่ง เห็นชายร่างใหญ่ หัวโล้น ใส่ผ้าขาวม้ายืนจ้องตาเขม็ง บักเด๋อบ่เว้าหยัง วิ่งทำไปขึ้นมอเตอร์ไซค์คันเก่า ขี่หนีแบบบ่เหลียวหลัง ด้านหลังเห็นผัวสาวคนนั้นวิ่งไล่มาไกลๆ ของก็บ่ได้แถมจะเก็บแต่ตีนผัวสาวก็บังอีก ฮ่าฮ่าฮ่าบักเด๋อเอ้ย ฝันนี่บ่ได้แปลว่าสิเป็นจริง ถ้าบ่ลุกขึ้นเฮ็ด ฮ่าฮ่าอย่าฝันจะลืมตื่นเด้อบักเด๋อ